Alright, alright, alright.
หมอกที่ประเทศออสเตรียค่ะ ภูเขาสูงประมาณ 1,500 เมตร สวัสดีค่ะ พบกันเลยเช่นเคยค่ะ Tour with me ท่องเที่ยวไปกับหัวใจที่เบิกบาน เบิกบานไปกับการท่องเที่ยวกับพวกเรานะคะ เที่ยวแบบชิลๆไปด้วยกันค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนขับรถเที่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เจอตรงไหนเราก็จะจอดนะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกค่ะ ตอนนี้พวกเราขับรถมาเรื่อยๆนะคะ แล้วฝนก็ตกลงมาแล้วค่ะ นี่แล้วเราก็มาหยุดอยู่นี่ค่ะ ทะเลสาบ Grundlsee นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเสียดายนะคะ ฝนตกค่ะ พื้นที่รอบๆนะคะ เป็นภูเขาแล้วตรงกลางก็จะเป็นทะเลสาบค่ะ สวยมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นที่เช่าโรงแรมเอ้ยเช่าเรือค่ะ อันนี้ก็เป็นที่เช่าเรือพายเล่นนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นร้านอาหารค่ะ สวยค่ะ ตรงนี้จะอยู่ใกล้ๆเมืองฮาสตัดนะคะ ขับรถมาประมาณ 20 นาทีค่ะ จะเป็นบรรยากาศรอบๆของทะเลสาบ Grundlsee นะคะ เมฆลอยตัวต่ำมากค่ะวันนี้ อากาศไม่ดีค่ะ ตอนนี้ฝนตกแล้วนะคะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง ย้อนวัยเด็กค่ะ ย้อนวัยเด็ก ชายหาดจะเป็นหินค่ะ นี่ชายหาดนะคะ สามารถลงเล่นน้ำได้ค่ะ และนี่ก็เป็นการทัวร์ของเราวันนี้นะคะ กับอากาศที่ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ค่ะ ฝนตกแล้วก็มีแดดนิดๆนึงแต่ก็ถือว่าบรรยากาศสวยงามมากทีเดียวค่ะ กับบรรยากาศที่ทะเลสาบ Grundlsee ประเทศออสเตรียนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย Grundlsee ค่ะ สวยมาก